ปฏิปุใช่ไหม สันนิษฐานรูปาเคยเกิดก็หมายถึงภูมิที่รูปาเกิดได้ มีกามสองขารูปสองขาอสันสองขา ถูกไหม รูปก็เว้นสุทธาวาส สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่จักขาไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดไม่ได้หรือกมด พอมาตรงนี้ก็ใช้กมดนะเอกตา ไม่ใช่กกากบาท <laughs> กมด นะ สองขาเหมือนกันนะ เป็นกมดของจักขาเขา นะ สังสยะท่อนหลังต้องการองค์ธรรมที่จักขาเคยเกิดหรือเกิดได้นั่นเองก็ต้องเป็นกามกับรูปสองขารวมเป็นปัญจสองขา ไปดูวิสัชนาหมวดแรกเนื่องจากได้อสันสองขาก็อสัญญสัตตานังเตสังตัตถะเลยง่ายดีนะ ส่วนหมวดหลังเนื่องจากได้กามรูปรวมเป็นปัญจสองขาก็วิสัชนาว่าปัญจโวการานังเตสังตัตถะเลยเช่นกัน อ่านพร้อมกัน ยัสสะวาปนายะตารูปายตนังอุปปัชชิตาตัสสะตัสสะจักขายตนังอุปปัชชิตาติหรือว่ารูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดจักขายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้น
ในภูมินั้นใช่ไหม
วิสัชนาอสัญญาสัตตานังเตสังตัตถะรูปายตนังอุปปัชชิตะโนจะเตสังตัตถะจักขายตนังอุปปัชชิตะปัญจโวการานังเตสังตัตถะรูปายตนังจะอุปปัชชิตะจักขายตนังจะอุปปัชชิตะ
เมื่อบุคคล
เหล่านั้น
เกิดอยู่
ในอสัญญาสัตตภูมิ
ในภูมินั้น รูปาย
ตนะเคยเกิดแต่จักขายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิในภูมินั้นรูปายตนะ
ก็เคยเกิดจักขายตนะก็เคย
เกิดองค์ธรรมของสันนิษฐานบทได้แก่สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน
อสัญ
ญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งและปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลัง ตายในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าองค์ธรรมของสังขยาบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุสังเกตคำแปลวิสัชนา อย่างอสัญญสัตตานัง เราแปลว่า เราแปลว่าเกิดอยู่ในอสัญญสัตตภูมิคำว่าเกิดอยู่เนี่ยก็คือกำลังเกิดและกำลังตายนั่นเองนะ เราใช้คำแปลว่าเกิดอยู่นะ นะต้องเข้าใจด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปเข้าใจที่เอ่อก็ไปงงทีหลังว่าเอ๊ะเกิดอยู่ แล้วทำไมองค์ธรรมมันได้กำลังเกิดและกำลังตาย ใช่ไหม สำนวนแปลเขาจะแปลว่าเกิดอยู่ ความจริงก็มาจาก กำลังเกิดและกำลังตายอยู่นั่นเองนะอันนี้ก็สำนวนแปลเราจะแปลอย่างนี้นะ อย่างเมื่อวานที่บอกไปไงอสัญญาสัตตานังเนี่ย ก็มาจากอสัญญาสัตตังอุปปัชชันตานัง กับอสัญญาสัตตาจวันตานังรวมกันเป็นอสัญญาสัตตานัง ถูกไหมเมื่อวานพูดถึงอะไร รูปาวจรานังเนี่ยนะเหมือนกันหมดเลยนะรูปแบบเดียวกัน ต่อไปเป็นปัจจนิกปัจจนิกนะ ปัจจนิกต้องเปิดไปหน้าหนึ่งหกหก จักขากับรูปา สันนิษฐานจักขาไม่เคยเกิด เนื่องจากเป็นกาลสองปุคโลมาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนคือสุทธาวาสสองขา นอกนั้นก็จะเป็นกมด คือภูมิที่จักขาเกิดไม่ได้ ถูกไหม ก็ต้องได้แก่อาสันกับอรูปสองขา นะ จากนั้นสังทยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่รูปาเคยเกิดก็คือภูมิที่รูปาเกิดได้ ในสามภูมิคือสุทธาวาส อสันอรูปสุทธาวาสเนี่ยรูปาเกิดนะแต่ว่าเกิดครั้งเดียว จบ ใช่ไหม แล้วก็ไม่เกิดอีกก็ถือว่าไม่เคย ส่วนอสันเนี่ยรูปา เกิดแล้วเกิดอีกได้เคยได้ ก็ได้อสันไปสองขาอรูปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอรูปมีแต่นามไม่มีรูปท่านจึงเรียกว่าอรูปแปลว่าไม่มีรูปอะแปลว่าไม่มี นะ หมวดแรกได้อสันสองขาไปดูหมวดหลัง หมวดหลังเนี่ยถ้าเราคิดแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆเนี่ย หมวดแรกได้อะไรไปหมวดหลังเหลืออะไรก็ นั่นแหละ เพราะว่าเราหาองค์ธรรมไว้ที่สันนิษฐานเรียบร้อยหมดแล้วองค์ธรรมที่เกี่ยวข้องกับ คู่นี้เนี่ย เราหาผ่านสันนิษฐาน สันนิษฐานหามาให้เท่าไหร่เท่านั้นถ้าหาผิดก็คือผิดหาถูกก็คือถูก ถูกไหม ซึ่งอายตนะเนี่ยหาไม่ยากหรอกเพราะเราดูผ่านภูมิ หมวดแรก เอาอสันไปแล้ว เหลืออะไรล่ะก็เหลือสุทธาวาสกับอรูปก็ไปเป็นหมวดหลังก็แค่นั้น นะง่ายๆนะ ตอนสมัยที่เราเรียน ติกะมาติกาทุกกะมาติกานี่เรียนชั้นไหนนะ จุลเอกใช่ไหมทุกกะล่ะ ชั้นเดียวกันจุลเอกเหมือนกันอ๋อ มันมีติกะวิมุตติทุกกะวิมุตติใช่ไหม ก็คือองค์ธรรมที่ไม่อยู่ในสามบทองค์ธรรมที่ไม่อยู่ในสองบทอ่ะ เขาจะเรียกว่าวิมุตติวิมุตติพอมายมกอ่ะตั้งแต่โยมเรียนมหาตรีมาเนี่ย เคยเจอ ยมกะวิมุตติไหม
ไม่มี
เคยเจอไหม
ไม่มี
ทำไมคิดนานจังเลย <laughs> ปีที่แล้วก็เรียนมาแล้วปีนี้เอาปีนี้ละกันเอาหมาดหมาดละกัน ใช่ไหมเพิ่งจบการหนึ่งไปแมปแมปลืมยัง ว่าถ้าวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเรียนการหนึ่งสดๆเลยเนี่ยไหวไหม ไหวไหม โยมตุ๋ย โยมตุ๋ยเนี่ยหลับอีกแล้วแหละ ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นโยมปุ๋ยหลับปุ๋ย <laughs> ยมกะวิมุตติไม่มีนะไม่มี หมายความว่าสันนิษฐานให้มาเท่าไหร่เท่านั้นนะแต่ว่าสันนิษฐานนี้ต้องถูกนะ ต้องถูกต้องนะ ถ้าขาดผิดเลยถ้าเกินก็ผิดเลย ถูกไหม สันนิษฐานให้เท่าไหร่ต้องเอาไปแชร์ไปเฉลี่ยเท่านั้นนะสังสยะเนี่ย สังสยะอย่างเช่นหมวดนี้ต้องการรูปาเคยเกิดก็ได้แค่อสันสองขาไป หมวดหลังต้องการอะไรรูปาไม่เคยเกิดก็ได้สุทธาวาสสองขาอรูปสองขาไปจบเลยหมดไหม หมดเลยนะสันนิษฐานให้มาสามภูมิหมดเลย เห็นไหมไม่สิ้นเปลืองนะ ไม่สุรุ่ยสุร่ายอ่ะ ดีไหมยมกไม่มียมกะวิมุตติ องค์ธรรมเราเจอมาหมดแล้วอ่ะ อสันสองขาก็เจอแล้วสุทธาวาสสองขาก็เจอแล้วอารูปสองขาเจอยัง เมื่อวานเจอยังอารูปสองขา เจอแล้วโอ้เมื่อวานนี่ยังลืมแล้วเหรอ ลืมแล้วหรือยังไม่ได้จำ เนื่องจากหมวดแรกได้อสันสองขาเราก็วิสัชนาว่าอสัญญาสัตตานังเตสังตัตถะเลย นะ หมวดหลังได้อะไร ได้สุทธาวาสสองขาวิสัชนาว่าสุทธาวาสานัง ส่วนอรูปสองขาวิสัชนาว่าอรูปานังเดี๋ยวเราจะไปเจอบางที่เนี่ยวิสัชนาอรูปสองขาว่าอรูปาวจารานัง เดี๋ยวเราไปเจอแล้วค่อยคุยกันนะตรงนี้อรูปานัง นะ ขีดเส้นใต้สีตัดหน่อยดีไหมอรูปานังเนี่ย โยมหลีนะขีดเส้นใต้หน่อยสีอะไรดี สีแดง เดี๋ยวไปเจอถ้า ถ้า อรูปานังต่อแถวต่อท้าย รูปาวจรานังเนี่ยเราจะเปลี่ยนหรือล้ออรูปานังตามรูปาวจรานังเป็นอรูปาวจรานังนะเดี๋ยวเราเจอเราจะบอกอีกทีนะอันนี้เป็นที่สังเกตไว้ อ่านพร้อมกันหน้าหนึ่งหกหก ยัสสะยัตถะจักขายตนังโนปัจเจถาตัสสะตัตถะรูปายตนังโนปัจเจตาติ จักขายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด
ในภูมิใด รูปายตนะ
ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อสัญญาสัตตานังเตสังตัตถะ
จักขายตนังนุปัจฉิทะโนจะเตสังรูปายตนังนุปัจฉิทะ
สุทธาวาสานังอรูปานังเตสังตัตถะจักขายตนังจะนุปัจจิตถะรูปายตนังจะนุปัจจิตถะเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้น
จักขายตนะไม่เคยเกิดไม่เคยเกิด
แต่รูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิอรูปภูมิในภูมินั้น
จักขายตนะ ก็ไม่เคยเกิด รูปายตนะก็ไม่เคยเกิด
ก็ไม่เคยเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปองค์ธรรมนะดูคำแปลนะคำแปล อ่าไม่ไม่ใช่ดูคำแปลนะ หมวดแรกเขาแปลว่าเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิโยมชี้ลงโยมหลิวชี้ตรงนะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้น จักขายตนะ ไม่เคยเกิดแต่รูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคล มาที่มาที่มาที่เตสังแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นก็มีในภูมินั้นในภูมินั้นสองที่นะ พอไปหมวดหลัง เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุตตวาสภูมิ อรูปภูมิในภูมินั้นจักขายตนะ เคยเกิดรูปายตนะก็ไม่เคยเกิดแต่ตรงนี้เขาไม่มีในภูมินั้นตบท้ายแล้ว ก็เป็นเพียง รูปแบบการแปลเท่านั้นเองความจริงอ่ะ ความจริงอ่ะนะ ในภูมินั้นเนี่ย มันต้องมีอยู่ที่เดียว ต้องมีอยู่ที่เดียวนะ แต่ว่า ถ้าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ยภาษาบางทีมัน มันมันก็มีบ้างอะนะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิ ความจริงมันไม่ต้องในภูมินั้นแล้ว เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมินั้นถ้าจะนั้นนั้นตรงนี้ไปเลย แล้วก็ไปเลยจักขายตนะไม่เคยเกิดแต่รูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นทั้งเงี้ยโอเค แสดงว่าที่แปลแปลอยู่เนี่ยเขาแปล โดยเติมคำว่าในภูมินั้นเข้ามา แต่พอไปหมวดหลังเนี่ยกลับไปเติมว่าอยู่ที่เดียวในภูมินั้นที่เดียวที่สุดท้ายไม่เติมแล้ว ใช่ไหม เราก็เรียนเรียนกันมาแล้วก็จำจำกันไว้แบบนี้นะแต่โดยหลักจริงๆมันมี คำเดียวพอในภูมินั้นนะที่ใดที่หนึ่ง หมวดแรกก็ที่เดียวหมวดหลังก็ต้องที่เดียวนะ แต่ว่าเราชินแบบนี้มาแล้วนะ ใช่ไหมความจริงเนี่ยอย่างเช่นหมวดแรกนะเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิ จักขายตนะไม่เคยเกิดแต่รูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น อย่างเงี้ยจบเลย นะโดยหลักจริงๆนะต้องแปลงั้น เข้าใจไหม แต่ถ้าจะแปลให้มันสมบูรณ์นะต้องแปลอย่างที่ว่าเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในในอสัญญาสัตตภูมินั้นเนี่ย นะนั้นเลยแต่เดี๋ยวจะมีคำถามว่านั้นมาจากไหนอีก ใช่ไหม ความจริงไม่ต้องมีมีที่เดียวจบเลยจากข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้นะ แต่หนังสือเราเขียนไว้อย่างนี้ก็ตามนี้ไปก่อนนะเป็นเด็กหลังเขาไปก่อน เข้าใจเด็กหลังเขาไหม เขาว่าไงก็ว่างั้น นั่นคือเด็กหลังเขาแต่ไม่ใช่เขาคือเราที่ตามเขา
พระอาจารย์ครับในในเอกสารมีพิมพ์ผิดนิดนึงครับอนุโลมปุจฉา
เออ พิมพ์ว่า
ต้องในนั้นพิมพ์เป็นนุปัตทิสุตินะครับ
เออต้องเปลี่ยนเป็นนุปัจชิตถะนะการสอง
เป็นชิฏฐะ
เปลี่ยนนะถ้าผิดอยู่ก็เปลี่ยนเป็นนุปัจชิตถะ เอาละทีนี้ก็องค์ธรรมนะ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งและอนาคามีผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุตตาวาสภูมิกับสุตตาวาสภูมิห้าติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่องค์ธรรมของสัตยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ การสองเนี่ยจะถามสองโลนะ สองละไม่ถาม แล้วถ้าถามมาตอบไหม ถ้าถามมาเราก็ตอบใช่ไหมเมื่อวานบอกไปแล้วถ้าเป็นอนุ ขออนุญาต ไม่อนุญาตทำไงดี หลวงพ่อท่านขออนุญาตเข้าห้องบอกไม่อนุญาต มามามาช้าไงไม่อนุญาต มาช้า ถ้าเป็นอนุโลมในอามันตามหมดเลยใช่ไหมถ้าเป็นปัจจนิกนัย นัตถิหมดเลยการสองปุคละถ้าถามมานะเผื่อเขาถามมา เอาไป ไปปฏิปุ ปฏิปุหน้าเดิมไหม หน้าที่เท่าไร หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดไหม ปฏิปุ หนึ่งหกเจ็ดตรงนี้ รูปาจักขา สันนิฏฐานรูปาไม่เคยเกิด เนื่องจากเป็นปัจจนิกมาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนคือภูมิไหน สุทธาวาสมากี่ขา สองขา จากนั้นตามด้วยกมดของรูปา หมายถึงภูมิที่รูปาเกิดไม่ได้
อะ
ดังนั้นจึงได้แก่
อะรู
จึงได้แก่ อรูปสองขา สันนิษฐานได้มาสองภูมิสุทธาวาสกับอรูปสุทธาวาสได้มาในนามไม่ซ้ำ ส่วนอรูปได้มาในนามไม่เกิด เกิดไม่ได้นั่นเอง สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่จักขาเคยเกิดหรือเกิดได้นั่นเอง มีไหมในสันนิษฐาน
ไม่
สุทธาวาสจักขาเคยเกิดไหม เอาทำไมเงียบอะหลับหมดแล้วเหรอ
ไม่เคย
จะสุทธาวาสจักขาเคยเกิดไหม ไม่เคย อารูปจักขาเคยเกิดไหม
ไม่
ก็ถามว่าเคยเกิดไหม ตอบว่าเกิดไม่ได้
ไม่เคย
ตอนเนี้ยดูดูชี้ไปที่สังสยะท่อนแรกจักขาเคยเกิด คำถามมันคือจักขาเคยเกิดใช่ไหม ก็ถามตามนั้นว่าจักขาเคยเกิดไหม อ่าใช่ไหมนี่ตามคำถามเขา แต่เวลาอธิบายเนี่ยอาตมาจะบอกว่าจักขาเกิดได้ไหม อรูปจักขาเกิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ก็ก็ไม่เป็นองค์ธรรมของจักขาเคยเกิด สุทธาวาสก็ไม่ได้ใช่ไหม อรูปก็ไม่ได้ ท่อนที่หนึ่ง ไม่มีคำตอบ
ไม่มี
เมื่อท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบ
เป็นคำตอบของท่อนที่สองเดียวตอบคำเดียว
แค่คำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตา องค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น ได้สุทธาวาสสองขากับ อรูปสองขานะ ยัสสะวาปนายัตถะรูปายตนังนุปาชิฏฐาตัสสะตัทธะ
จักขายตนังนุปัส
ชิฏฐาติ หรือว่ารูปายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะ
ก็ไม่
เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง อรหัตผลบุคค นหนึ่ง
ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้า
ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่สาธุ เอา เปลี่ยนกระดาน